สวัสดีครับวันนี้ผมพี่เท่รวยๆนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปนะครับ วัดจุฬามณีนะครับก็ จากการที่เราทำท้าวเวสแล้วนะครับก็วัดนี้ก็ยังไม่เคยไปนะครับ เป็นวัดต้นตำรับนะครับของท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยว พี่เท่จะพาไปชมครับตอนนี้ผมก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ เก้าโมงนะครับเก้าโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวตามพี่เท่ ไปที่วัดกันเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพี่เท่ลุยรวยครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดจุฬามณีครับแล้วก็ด้านหลังผมนะครับเป็นทางที่จะไปกราบสรีระนะครับของหลวงพ่อเนื่องครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปชมบรรยากาศด้านในดีกว่าครับ
อ่านะก็ขอ ยินดีต้อนรับคณะสาธุชนทุกท่าน ที่ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะ นมัสการบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ซึ่งใครที่เข้ามากราบ สักการะ
นี่ครับตอนนี้ผมพิเทศนะครับพามาอยู่ นะครับองค์พ่อปู่ท้าวเวสนะครับซึ่งเป็นจุดที่สองครับ ซึ่งวัด ทางวัดจุฬามณีนะครับได้สร้างไว้นะครับเพื่อให้ผู้คนได้ เข้ามากราบสักการะนะครับองค์พ่อปู่นะครับท้าวเวสนะครับ ซึ่งภายในวันที่เก้านี้ครับทางวัดก็จะบูรณะนะครับบูรณะบริเวณรอบข้างครับก็ จากจุดแรกครับที่เป็นจุดสำคัญนะครับ ทางวัดก็เลยจะให้เข้ามากราบสักการะพ่อปู่ ที่ด้านในหลังโบสถ์นะครับนี่ครับอ่าครับนี่ก็เป็นหน้าหนุ่มนะครับ องค์พ่อปู่ท้าวเวสหน้าหนุ่มนะครับ ครับหลังจากเสร็จเสร็จตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้นะครับจุดแรกครับซึ่งเป็นจุดต้นกำเนิดขององค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวตามพี่เท่ ไปชมด้านหน้าเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมพี่เท่ครับก็อยู่บริเวณนะครับพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณทั้งหน้ายักษ์และหน้าหนุ่มนะครับ แล้วก็ที่ได้ยินเสียงนี่คือเขามาแก้บนครับเกี่ยวกับภาพยนตร์ครับเดี๋ยว พาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในดีกว่านะครับ นี่ใช่ จากกระบองเลยกระบองท้าวเวสเลยนะ เนี่ย เนี่ยพี่เขากำลัง ตัดอยู่นะครับนี่ได้ครับ นี่ครับจากกระบองของพ่อปู่ท้าวเวสนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมอยู่กับพี่อู๊ดนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับภายในวัดจุฬามณีบริเวณ
ครับผม เจ้าหน้าที่ ครับผม
พ่อปู่ท้าวเวสผมอยากให้พี่อู๊ดครับแนะนำการที่เรามาไหว้ท้าวเวสนะครับองค์องค์ด้านหน้านี่มีความหมายยังไงและหน้าหนุ่มหน้าแก่แล้วก็องค์ที่ต้นกำเนิดของท้าวเวส
ครับ อ่าครับ
เรามาไหว้ สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่คร่าวๆได้ครับ
ครับ ครับผม เอ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับจะมีปางพรหมาสุธิเทพคือองค์ขาวเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยพี่
เชิญนะครับเดี๋ยวตามพี่อู๊ดไปเลยดีกว่านะครับ ครับ ใครที่ยังไม่เคยมาที่วัดจุฬามณีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับองค์องค์องค์นี้ครับพี่อู๊ด
องค์นี้คือองค์แรกของวัดจุฬามณีนะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ ครับ
เข้าไปด้านในนะครับไปสักการะบูชาองค์ใหญ่นะครับ
จะครบรอบสามสิบสองปีในการสร้างวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม
ความสำเร็จนะครับ ขึ้นขอพรกันเลย
นี่เราได้ทำการบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อเนื่องกันเลยครับด้านหลังนะครับ
แล้วก็จะมีวันที่สิบห้าจะมีการบวงสรวงใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีฉัตรอยู่ข้างบนอีกก็อีกอันหนึ่ง
เป็นองค์ใหญ่นะครับระหว่างที่เลี้ยวเข้าสู่ด้านในนะพี่นะ เดินเข้าไปด้านในนะครับ
ซึ่งเราจะยกฉัตรวันที่
หรือจะเข้ามาร่วมทำบุญนะครับ
สิบห้า ซึ่งจะมีเจ้าพระคุณสมเด็จ
บุญแห่งความร่มเย็นนะพี่นะมาร่วมเป็น
ธงชัย
ธงชัยแห่งวัดไตรมิตร
ครับ
ห้านี้
นะครับมาเป็นประธานในพิธีนะครับผม
วันที่สิบห้ากรกฎาคมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็องค์องค์หลักๆนี่ที่คนจะมากราบก็คือองค์องค์องค์หน้ายักษ์เปล่าครับพี่
มาร่วมสร้างบุญกันได้นะครับบุญแห่งความร่มเย็นก็เชิญด้านนี้นะพี่นะ มาร่วมครับหนึ่ง
องค์
องค์องค์
ร้อยบาท
ถ้า
นี้องค์นี้ก่อนเปล่า
นะครับก็รับเหรียญหนึ่งร้อย
องค์แรกองค์แรกนะครับมีปาง
องค์แรก
เหรียญจำปีนะครับเหรียญ
พรหมาสุธิเทพ
ถึงเป็นองค์เก่าแก่
จำปีคู่บารมี
ใช่ครับแล้วก็มีปางหน้ายักษ์
ของทางวัด หน้ายักษ์แล้วก็
อ่าและปางหน้าเทพ
หน้าเทพ
นะครับแล้วมีตรงนี้จะมีอยู่สี่ห้าองค์มีหน้าทอง
ร่วมเป็นเจ้าภาพครับรับเหรียญจำปีไปเลยนะพี่นะ
หน้าทองหมายความ
ด้านนี้เลยนะครับ
ครับผม
ว่าไงครับหน้าทอง
หนึ่งร้อยบาทนะครับปัจจัยจกใส่ตู้
อ๋อองค์นี้จะสร้างพร้อมกับองค์นี้
อ๋อสร้าง
นะครับรับเหรียญไป
ครับผม
พร้อมกัน
เลยนะครับ
อ่า
และการไอ้ที่
เป็นเหรียญคู่
แต่ถ้าเกิดคุณ
มีกระจกนี่หมายความว่าไงครับพี่
เป็นเหรียญคู่บารมีหนึ่ง
ที่
กระจก
ร้อยบาทร่วมเป็นเจ้า
มีกระจกด้านหน้าเนี่ย
อันนี้ผมไม่แน่ใจ
ภาพสร้างฉัตรให้
อันนี้
นะครับ
องค์ปู่นะครับ
ไม่แน่ใจก็คือว่า
ครับผม
ร่วมสร้างฉัตรตรงนี้นะพี่นะหนึ่งร้อยบาท
อันนี้คือ สร้างมาพร้อมกับองค์นี้
ครับผมครับแต่ถ้าเกิดคุณไหว้ตรงนี้นะครับบูชาตรงนี้เสร็จเนี่ยนะ
ใจหันหน้า
ครับ
สี่ห้าองค์เนี้ยจะถึงกันหมดเลย
ก็ถึงกันหมดเลย
ครับผมครับ
และเดี๋ยวผม
ร้อยเย็นที่เป็นเจ้าภาพนะครับมาร่วมสิบห้านี้ยกนะพี่
อยากให้พี่อู๊ดพาไปด้านด้านด้าน
เป็นบุญแห่งความ
อ๋อได้เชิญครับ
ด้านซ้ายครับ
ร่มเย็น
เชิญครับ
เดี๋ยวเชิญไปด้านด้านซ้ายนะครับพี่อู๊ดพาไป
ขอให้ครอบครัวพี่นะครับอยู่เย็นเป็น สุขนะครับโรคภัยไข้เจ็บได้มาเบียดเบียนนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะพี่นะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณอีกด้านนะครับที่มีข้อสงสัยกันอยู่ครับว่า
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับเชิญทุกท่านนะครับ
บริเวณด้านนี้ครับพี่วุฒิเนี่ย
มาร่วมเป็นเจ้าภาพกันนะครับ
ตรงนี้คือท้าวเวสสุวรรณ
มาร่วมบุญกันนะครับ
ครับ
สร้างฉัตรนะครับสิบห้านี้ยกแล้วนะพี่นะ
องค์พรหมาสุธิเทพ องค์เดียวกับองค์แรก
หนึ่ง
โอ้องค์เดียว
อ่า
ร้อยบาทเท่านั้นครับ
องค์แรก
ทางหลวงพ่ออิฐ
รับเหรียญคู่บารมีไปเลยครับพี่นะเป็นเหรียญ
เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ ได้จำลองมาตรงนี้เพื่อให้
ตรงจักรีคู่บารมีนะครับอ่ะหยิบไปเลยที่หนึ่งเหรียญนะครับ
คนที่ศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงนะพี่นะกลับบ้าน
ได้ เจิมน้ำ